ฮือฮาแม่น้ำหนึ่งฟีเจอริงเกสึโนวาเสียงดีไปอีกไม่พลาดส่องเลขเด็ดชัดๆเน็ตไอดอลวงการหวยแม่น้ำหนึ่งพิรดานักให้แนวทางเลขเด็ดโพสต์ขอบคุณนักร้องวงดังหลังไปร่วมฟีเจอริงเพลงหวยเพลงใหม่ของเกสึโนวาว่าฝากด้วยนะคะขอบคุณเกสึโนวาที่ให้เกียรติเชิญไปร่วมร้องนะคะโดยเรื่องราวเพลงหวยมีการปล่อย MV เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาเป็นการนำความรักเปรียบเปรยกับเรื่องของหวยแม่น้ำหนึ่งร่วมทั้งแรปทั้งร้องเพลงด้วยแถมมีล้อเลียนกระแสรายการดังโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยและชายคล้ายหมอปลาอีกด้วยทั้งนี้ใกล้จะถึงวันหวยออกแฟนหวยก็ไม่พลาดเข้ามาส่องดูเลขเด็ดใน MV เพลงนอกจากมีคนชมแม่น้ำหนึ่งเสียงดีเสียด้วยยังส่องเลขเด็ดเพลงท่อนที่แม่น้ำหนึ่งร้องไว้ในเนื้อเพลงมีเลข7935เลข714ฉากนาฬิกาเลข29ในเนื้อเพลงเลข169314ลอตเตอรี่ใน MV เลขป้ายทะเบียนรถ999แฟนเพลงและแฟนหวยเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากอาทิทั้งงวด17มกราออกที่7395นี่ฮามากเลยนะงานผ้าสามสีและหัวหมูนางรำเตรียมถวายเลยนะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าใครอยากถูกหวยงวดนี้ซื้อ97792992มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้วไปนอนวัดกันคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหรือเลขโต๊ะจะมา2992คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า2992จัดไปงวดนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า429ต้องมาคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแม่น้ำหนึ่งเสียงดีว่าไม่ได้นะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ